สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะ
อ่ะเราหล่อถ่ายรูปก่อน
ได้เลย
วันนี้ทุกคนให้กำลังใจเธอ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากเลยครับน่ารักกันสุดๆเลย
เริ่มเลยนะ
ได้ครับ
อยากพูดอะไรพูดเลย
ให้น้องนายชี้แจงเลย
ได้ ได้เลยก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาในวันนี้แบบโอ้ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในตลอดช่วงระยะที่ผ่านมาก็จริงๆ ที่ผมออกมาพูดในวันนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลายๆอย่างที่มันออกมาแล้วมันกระทบจิตใจของคนที่ผมรักทุกคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นก็อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีเนาะเพราะว่าผมก็มีหน้าที่ของผมยังคงต้องทำงานปกติแล้วก็ อย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าผมก็พยายาม บริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็รอมาวันนี้ ก็ จากสิ่งที่ เป็น กระแสข่าวครับก็ ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจ มีแต่ความ หวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม
ถ้าถามถึงสาเหตุหลักๆอะค่ะที่ทำให้ต้อง
จุดที่ จุดที่ตัดสินใจแบบนี้
มันเกิดจากอะไรอะคะน้องนาย
ครับ <coughs> คืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากเนาะที่หลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้อง เหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเอง ครับก็ประมาณนั้นแหละครับผม
ตอนไหนจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่แบบต้องทบทวนความสัมพันธ์แล้ว
ตอนไหนล่ะ <laughs> มันบอกไม่ได้หรอกครับว่าตอนไหนแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยผม ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักและก็ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ แล้วก็ ครับโทษทีครับ
เราเคยหาคำตอบไหมคะว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอด ก่อนที่จะตัดสินใจจบแบบนี้
มีหาคำตอบไหมคือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของ ความรักความหวังดีความเข้าใจกันทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ ใช่
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าตัวเราอาจจะ manage เวลาให้กับทางฝั่งของครอบครัวคือคุณแม่แล้วก็ทางน้องใบเฟิร์นเนี่ยได้ไม่ดีพอมันเลยอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่นำมาสู่การที่ต้องแบบว่าทบทวนความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้
ตัดสินใจแบบนี้
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กันสองคนมาตั้งแต่เด็กเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็ เลี้ยงสู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้น มันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ ขอให้มันเป็นแบบ สิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ
ในวันที่นายตัดสินใจว่าโอเคเราจะต้องจัดการเรื่องนี้แล้วอะไร
ครับผม
ทำไมถึง เลือกที่จะจัดการเรื่องนี้ มันไปต่อไม่ได้แล้ว
มันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับ มันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูครอบครัวมาก เป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอ นะครับแล้วก็ เขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา20 กว่าปีนะครับ มีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคนแล้วก็ ผมโชคดีนะที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่าเราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆมีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆครับ แล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่า เราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจแล้วก็ใช้ความ ซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความหวังดีไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลย ก็ได้ตกลงกันแล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลยเราจะแบบไม่ได้คุยกันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับเรายังคงมี
ช่วงที่ตัดสินใจว่าจะถอยมาเป็นเพื่อนกันนะคะมันเกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาจากที่นั้นเลยหรือว่านานหรือยังคะหรือว่า
การ
คิดแล้วว่าเป็นเพื่อนกันนะอย่างเงี้ย
ก็หลังเลยครับผมแต่ผมขอไม่ลง detail เรื่องไทม์ไลน์แล้วกันเนาะ นั่นแหละ
อะไรที่เปราะบางที่สุดในการตัดสินใจครั้งนี้
อะไรที่เปราะบางที่สุดผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเปราะบางนะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจกันอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกอย่างอยู่บน พื้นฐานความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคนรักกันหรือว่าอะไรก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เคารพทุกคนนะครับการตัดสินใจเพราะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับผมแต่ว่าที่สำคัญก็นั่นแหละครับมีแต่ความปรารถนาดีให้กันตลอด
หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจของน้องนายด้วย
ที่สำคัญเพราะว่าแบบตัดสินใจในช่วงเวลาที่เราก็ยังแบบดูยังมีความสุขมากๆเลย
ครับ
กับความสัมพันธ์นี้
อืม ผมก็บอกไม่ได้หรอกตัดสินใจอย่างที่บอกมันบางอย่างมันก็ใช้ มันอาจจะไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนะเราอยากเห็นคนที่เรารักมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้น อยู่ที่ใจเราว่าเราปรับตัวเข้าหามันยังไงเรา ยอมรับมันได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ใช้หลักการแบบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันอยู่เสมอมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้
สภาพจิตใจถือว่าโอเคไหมคะเพราะหลายคนเป็นห่วงน้องนายเหมือนกันกับสภาพจิตใจของเราเลยเพราะว่าก็เหมือนคนกลางนิดนึงเนาะ
ครับ ครับ ถามถึงสภาพจิตใจเหรอครับก็ ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้มันก็ต้องไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละเป็นปกติของมนุษย์ที่มันจะแบบเรียนรู้การเสียใจการที่แบบอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของคนคนหนึ่งที่มันจะต้องเจอนะครับแล้วก็ ผมโชคดีที่มีกำลังใจดีมีคนรอบข้างที่น่ารักมีทั้งคนรอบข้างฝั่งผมมีคนรอบข้าง เฟิร์นมีทุกคนที่แบบมีแต่ความหวังดีแล้วส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ผมมองว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ มีค่ามากๆมากๆมากๆเลยครับ
นายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงตอนเนี้ย
ได้คุยกับทั้งเฟิร์นและ
อะไรครับ อะไรนะครับ
นายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงคะตอนเนี้ย เพราะเวลาจะรู้สึก
ผม จริงๆ ผมยังคงต้องทำหน้าที่ต่อในทุกๆวันครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราล้มไม่ได้เนาะ เรื่องความการดูแลความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเวลาทุกคนต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ค่อยๆคิดได้ค่อยๆทบทวนได้ค่อยๆยอมรับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์มาก
นายได้คุยกับทั้งเฟิร์นทั้งคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนเข้าใจในการตัดสินใจครั้งนี้
คุยครับ คุยครับคุยครับก็เข้าใจกันดีครับผม
อืม
ไม่ได้เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะครับ <laughs> ไม่เรียกว่าจบความสัมพันธ์คืออย่างที่บอกว่าเราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน เรายังส่งกำลังใจให้กัน
คือแค่กลับมาอยู่ในเส้นของ friend zone เหมือนเดิม
<laughs> ก็เพื่อนนะครับกลับมาถอยกลับมาเป็นเพื่อนก่อนความ มันอย่างที่ผมแจ้งทุกอย่างเลยว่าเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้ตัดขาดกันไป
ในวันนี้เฟิร์นเขารู้ไหมคะว่าวันนี้นายจะ
ถ้าถึงจุดหนึ่ง
ออก
รู้ครับส่งกำลังใจให้กันครับ
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่อะไรมันลงตัวแล้วก็ยังจะได้เห็น moment ของนายกับเฟิร์นในฐานะเพื่อนได้อีก
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ยังมีความหวังดีแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจกันตลอด
ที่สามารถคาดหวัง
สุด จาก อะไรนะ
ความสัมพันธ์
จะให้กลับมา
ในอนาคต
เราคน
บ้างไหม
น่ารักอ่ะ
สำหรับแฟนๆที่แบบ
ลุ้นอยู่ให้กลับมา
เวลาอาจจะช่วยอะไรแบบกลับมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้ space แก่กันและกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในความสัมพันธ์แล้วก็ ที่ผ่านมาเรามีความเชื่อใจกันไว้ใจกันตลอดเพราะฉะนั้น
ได้
เพลงอะไร
อ๋อขอโทษครับ ผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่แบบผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบมีมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกแบบนี้เลยว่าไม่มีแน่นอน
กับเรื่องที่มันเกิด
กระแสข่าวมันมีผลกระทบต่อนายแค่ไหนเพราะว่ามันคือมันเยอะมากมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมาก
แล้วมันมีการพาดพิงคนนั้นดีคนนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันเป็นเรื่องปกติของอาชีพผมพูดตามตรงมันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่านข่าวและมีวิจารณญาณนะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกัน
แต่มันกระทบต่อหลายๆฝ่ายในฐานะคนในฐานะคนกลางที่แบบ
มันกระทบ
จะต้องจัดการเรื่อง ความรู้สึกในช่วงเวลาที่ผ่านมา
มันยากลำบากยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าทุกคนแบบ มันต้องมีช่วงยากลำบากในชีวิตนะครับเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีทุกข์มีสุขบ้างเนาะแต่ผมรู้สึกว่าการเจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกว่าเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับ
เราเติบโตยังไงบ้างเรามองตัวเอง
กว่าจะได้พบกันมันใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะกว่าจะได้พบกันใช้ระยะเวลาประมาณนึงแต่ว่าในวันที่แบบลดสถานะปีกว่าๆเองเสียดายหรือว่ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยเราใช้เวลาแบบคุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆมันมีความสุขมัน happy ทั้งคู่เลยแล้วก็ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้าง
สามารถ
อะไรนะครับ
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้างคะทุกอย่างที่ผ่านมาทุกเรื่องเลย
ให้อะไรกับผมเลย มัน อะไรนะ
ความรู้สึกดี
มันแน่นอนแหละการมีคนรักมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วยิ่งเจอคนรักที่ เป็นคนที่แบบอบอุ่น มีความกตัญญูซื่อสัตย์จริงใจพูดกันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็มีแต่ความหวังดีมัน ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะต้องเจอถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบดีไปซะทุกอย่างแต่มันก็เป็นปกติของชีวิตมันทำให้ โตขึ้นนะผมก็เรียนรู้ไปกับช่วงเหตุการณ์ชีวิตเวลาเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้ เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย
แสดงว่าสามารถเจอกันได้ร่วมงานกันได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าปกติแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันละกันเนาะแล้วก็ให้ space กันละกันแค่นั้นพอครับ
แฟนๆ
ขอบคุณแฟนแฟน
พูดความคิดถึงที่เขา support อยู่ตลอด
ให้กำลังใจเรา
กำลังใจเยอะ
ครับ
กำลังใจเยอะมากอยากฝาก
ได้ก็โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามเราทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานมาตลอดแล้วเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับพวกเราแบบ happy มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ ขอขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกท่านด้วยนะครับที่แบบน่ารักกับพวกเรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณ คนรอบข้างพวกเราทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณพ่อของคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูผมตลอดนะครับก็ ผมมองว่ามัน ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับใช่ไหม อันนี้อยากขอเคลียร์ก่อนนะเนาะเพื่อที่แบบให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันก็ จริงๆผมก็โดนสอนมาให้เป็นสุภาพบุรุษตั้งแต่เด็กเฟิร์นก็ทำงานมาตลอด20 ปีเขา เป็นคนน่ารักแล้วก็กตัญญูกับครอบครัวมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลผู้หญิงของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่ทำกันแต่เฟิร์นเป็นคนที่แฟร์มากนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้ออกไปอีกนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ
ยังมีอะไรไม่สบายใจอีกไหมลูก
อะไรนะ
ยังมีอะไรไม่สบายใจอีกไหมลูก
ยังมีอะไรที่ยังเรื่องอะไร ยังมีเรื่องอะไรที่อยากพูดอยากบอกอีกไหมครับลูกนาย
เอาให้จบเอาให้จบ
อ๋อ
อะไรที่มันแบบยังไม่สบายใจอยากพูดอยากอะไร
ขอคิดก่อนนะ มันก็ไม่มีแล้วแหละก็ขอต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็ ขอให้แบบเหมือนมอบแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทั้งผมและเฟิร์นแหละครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอทางเฟิร์นออกมาพูดว่ายังไงต่อไปนี้ก็ขอให้แบบ ทุกคนมีทัศนคติที่ดีแล้วก็มอบกำลังใจให้มอบความรักให้กันและกันทุกคนละกันครับ